ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ ที่ซึ่งตัวเลขจะเล่าชะตาและโชคชะตากลายเป็นเรื่องเล่า เรื่องราวนี้สร้างจากแรงบันดาลใจภาพจาก AI และใจของมิลิน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยนะคะ เลข2ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ 26 พลังแห่งความรักและการเยียวยาใจ เลข 26 นะคะ คือพลังที่ผสานระหว่างหัวใจและจิตวิญญาณ คุณคือผู้ที่ถูกเลือกให้เป็นนักเยียวยา ไม่ใช่แค่เพื่อคนอื่น แต่เพื่อตัวคุณเองด้วย เพราะรักแท้เริ่มจากการรักตัวเองก่อนเสมอ เรื่องเล่า หัวใจที่เข้มแข็ง แม้ผ่านพายุ แพรวา หญิงสาววัย 30 ปี ที่เคยเจอความเจ็บปวดจากความรักและครอบครัว แต่เธอไม่เคยยอมให้ความทุกข์ทำลายใจเธอได้ เธอฝันเห็นดวงไฟอันอบอุ่น ส่องแสงในความมืด และรู้สึกถึงพลังแห่งการให้อภัยที่ลึกซึ้ง เลขท้ายบัตรประชาชนของเธอคือ เลข 26 ซึ่งหมายถึงการเป็นผู้ที่พร้อมจะเยียวยา และเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยรักแท้ ลักษณะของผู้ที่มีเลข 26 นะคะ มีหัวใจที่เมตตา และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ผ่านบทเรียนของความรัก และการเสียสละก่อน มักมีพลังดึงดูดให้คนเข้ามาหา เพื่อขอคำปรึกษาหรือปลอบโยน เป็นผู้ให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่บางครั้งก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเองด้วย เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับการดูแล เยียวยา เช่น นักจิตวิทยา ศิลปะบำบัด หรือการเป็นที่ปรึกษา วิธีเสริมดวงเลข 26 นะคะ มูยังไงให้หัวใจสบาย สถานที่มูที่ควรไป วัดที่มีพระประธานปางสมาธิ เช่นวัดพระแก้ว วัดโพ สถานที่สงบในธรรมชาติ เช่น สวนดอกไม้ หรือริมแม่น้ำที่เงียบสงบ ของมูที่เหมาะนะคะ สวดบทเมตตาหรือคาถาพระโพธิสัตว์ เพื่อเสริมความรักและความสงบ พกเครื่องรางที่สื่อถึงความรักและความเมตตา เช่น พระกิ่ง หรือจี้หัวใจ การทำสมาธิและเขียนบันทึกความรู้สึกเพื่อปลดปล่อยและเยียวยาใจตัวเอง สีมงคลที่ควรใช้นะคะ คือสีแดงสด ชมพูอ่อน ทอง เลขมงคล 2 4 8 เสริมความรักความสัมพันธ์ และพลังเยียวยา บทสรุปของเลข 26 นะคะ คุณคือผู้ที่ถูกสร้างมาเพื่อรักและเยียวยา ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือผู้อื่น เมื่อหัวใจเปิดกว้าง และรู้จักการให้อภัย ชีวิตจะเปลี่ยนเป็นบทเพลง แห่งความสุขและความสงบ ตอนต่อไปนะคะคือหมายเลขที่ 27 ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังคลิปถัดไปกันได้เลยค่ะ เลขท้าย 2 ตัวบัตรประชาชนเลขที่ 27 นักสู้ผู้มีหัวใจไม่ยอมแพ้ เลขที่ 27 คือพลังแห่งความอดทน และความกล้าหาญแม้ชีวิตจะโยกไปโยกมาเหมือนคลื่นลม แต่คุณคือคนที่ลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ พร้อมสู้เพื่อฝันและความจริงที่ต้องการ เรื่องเล่านะคะ หัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ พีรดา หญิงสาววัย 28 ปี ที่ผ่านมรสุมชีวิตอันหนักหน่วง แต่ไม่เคยปล่อยให้ความเจ็บปวดหยุดเธอได้ เธอฝันเห็นทะเลใหญ่ที่มีคลื่นสูง แต่ยังคงพายเรือไปข้างหน้า เหมือนสัญลักษณ์ของความพยายามไม่ยอมแพ้ เลขท้ายบัตรประชาชนของเธอคือ 27 ซึ่งบ่งบอกถึงพลังแห่งความอดทน และการฟันฝ่าปัญหา ลักษณะของผู้มีเลข 27 เป็นนักสู้และมีความอดทนสูง มีใจเด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้แม้ในยามลำบาก มักได้รับบททดสอบหนักในชีวิต แต่ผ่านมันไปได้ด้วยความเข้มแข็ง ชอบท้าทาย และไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่น เช่น นักกีฬา ผู้บริหาร หรือผู้ประกอบการ วิธีเสริมดวงเลข 27 มูอย่างไรให้แข็งแรงและก้าวหน้า สถานที่มูที่ควรไป วัดที่มีพลังแห่งความเข้มแข็ง เช่น วัดพระแก้ว วัดเบญจมบพิตร ธรรมชาติที่เต็มไปด้วยพลัง เช่น ภูเขาน้ำตก ของมูที่เหมาะ สวดมนต์คาถาชินบัญชร เพื่อเสริมความแข็งแกร่งในจิตใจ พกเครื่องราง เสริมความเข้มแข็งเช่นพระเครื่องที่มีพลังด้านความอดทน ใช้หินมงคลสีเข้มเช่นแก้วมรกตหรือ tiger eye สีมงคลที่ควรใช้คือสีดำ น้ำเงินเข้ม เทา เลขมงคล 179 เสริมความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความสำเร็จ บทสรุปของเลข 27 เลข 27 คือเลขของนักสู้ ที่แม้จะเจอพายุลูกใหญ่แค่ไหน ก็ไม่เคยถอย เมื่อคุณยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ อนาคตอันสดใส และประสบความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ ตัวเลขต่อไปนะคะ คือเลข 28 ไปฟังในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลข 2 ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขที่ 28 ผู้สร้างสมดุลแห่งชีวิตและความสำเร็จ เลขที่ 28 คือพลังของการสร้างสมดุล ระหว่างความฝันและความจริง ระหว่างหัวใจและเหตุผล ถ้าคุณรู้จักกับ balance ชีวิตได้ดี ความสำเร็จและความสุขจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องเล่านะคะ ก้าวที่มั่นคงในเส้นทางของชีวิต ณัชชา หญิงสาววัย 32 ปี ที่เรียนรู้ว่าชีวิตต้องการทั้งความฝันและการลงมือทำจริงจัง เธอเคยรู้สึกสับสนและล้มเหลวหลายครั้ง แต่กลับลุกขึ้นอย่างมั่นคงทุกครั้งในฝัน เธอเห็นแสงอาทิตย์ที่กระทบกับผิวน้ำ เงาสะท้อนที่สงบและมั่นคง เลขท้ายบัตรประชาชนของเธอคือ เลข 28 ซึ่งหมายถึงความสามารถในการสร้างสมดุล และเดินไปสู่เป้าหมายด้วยความมั่นใจ ลักษณะของผู้มีเลข 28 มีความสามารถในการด้านความคิดและอารมณ์ได้ดี ชอบวางแผนและตั้งเป้าหมายอย่างเป็นระบบ มีความรับผิดชอบสูงและมั่นคงกับตนเอง เป็นผู้สร้างสมดุลระหว่างการงานและชีวิตส่วนตัว เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบ เช่น นักวางแผน นักบัญชี หรือผู้บริหาร วิธีเสริมดวงเลข 28 มูอย่างไรให้ชีวิตไหลลื่น สถานที่มูที่ควรไป วัดที่มีบรรยากาศที่สงบและสมดุล เช่น วัดพระเชตุพน วัดเบญจมบพิตร ธรรมชาติที่มีน้ำไหล เช่น ริมแม่น้ำหรือลำธารเล็กๆ ของมูที่เหมาะ สวดมนต์คาถา บูชาพระแม่ธรณี เพื่อเสริมความมั่นคงและสมดุล พกเครื่องรางที่ช่วยเสริมสมดุล เช่น พระเครื่องเนื้อโลหะ หรือหินควอตซ์ ฝึกสมาธิและการหายใจเพื่อสร้างสมดุลในใจ สีมงคลที่ควรใช้ สีเทา น้ำตาล ฟ้าอ่อน เลขมงคลคือ 258 ช่วยเสริมสมดุลความมั่นคงและความสำเร็จ บทสรุปของเลข 28 นะคะ เลข 28 คือ สัญลักษณ์ของผู้รู้จัก balance ชีวิต เมื่อคุณสร้างสมดุลระหว่างหัวใจและเหตุผลได้ดี เส้นทางสู่ความสำเร็จและความสุข จะเปิดกว้างสำหรับคุณเสมอ เรื่องราวต่อไปนะคะ คือเลข 29 เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลข 2 ตัวท้ายบัตรประชาชนเลข 29 นักฝันทุกเปลี่ยนโลกด้วยความหวัง เลข 29 คือเลขของผู้ที่เต็มไปด้วยความหวังและพลังฝัน แม้โลกจะดูโหดร้ายแค่ไหน แต่คุณก็คือคนที่เชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น และพร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง และคนรอบข้างด้วยหัวใจ เรื่องเล่าฝันที่ไม่มีวันหมดแรง วลิศลาหญิงสาววัย 33 ปี ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ และไม่เคยหยุดเดินตามเส้นทางของตัวเอง เธอผ่านทั้งความสำเร็จและความผิดหวัง บางอย่างด้วยความหนักหน่วง แต่ไม่เคยทิ้งความหวังในใจ ในความฝันของเธอมีภาพท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวพร่างพราวเป็นสัญลักษณ์ของความฝันที่ไม่มีวันดับ เลขท้ายบัตรประชาชนของเธอเลข 29 ซึ่งมีความหมายถึงความหวังและการต่อสู้เพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ ลักษณะของผู้ที่มีเลข 29 เป็นนักฝันและนักสร้างสรรค์ มีพลังใจและความหวังที่ไม่ย่อท้อ มักมีแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่และส่งต่อให้คนอื่น ชอบมองโลกในแง่ดี แม้จะต้องเผชิญความท้าทาย เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์และแรงบันดาลใจ เช่น ศิลปิน นักเขียน หรือผู้บุกเบิกไอเดียใหม่ วิธีเสริมดวงเลข 29 มูเพื่อเติมเต็มความหวัง สถานที่มูที่ควรไป วัดหรือสถานที่ให้พลังบวก เช่น วัดพระแก้ว วัดเบญจมบพิตร ธรรมชาติที่เปิดกว้าง เช่น ทุ่งหญ้า ท้องฟ้า หรือชายหาด ของมูที่เหมาะนะคะ สวดมนต์คาถามหาพรหมเพื่อเสริมพลังใจและความหวัง พกเครื่องรางที่สื่อถึงความฝัน เช่น จี้รูปดาว หรือหินมงคลแอมิทิส จดบันทึกความฝันและเป้าหมายเพื่อกระตุ้นแรงบันดาลใจ สีมงคลที่ควรใช้คือสีฟ้า ม่วงอ่อน เงิน เลขมงคล 379 เสริมพลังสร้างสรรค์ ความหวังและความสำเร็จ บทสรุปของเลข 29 เลขที่ 29 คือ หมายเลขของนักฝันผู้ไม่เคยหยุดหวัง เมื่อคุณเชื่อมั่นและลงมือทำ พลังแห่งความหวังจะนำพาชีวิต ให้เปล่งประกายและเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เลขต่อไปคือเลข 30 ไปรับชมในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ เลข 2 ตัวท้ายบัตรประชาชน เลขที่ 30 ก้าวใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังและความหวัง เลข 30 คือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ อย่างมั่นคง พร้อมพลังและความหวังที่สดใส หากคุณกำลังรู้สึกติดขัดหรือสับสน เลขนี้จะเป็นสัญญาณให้รู้ว่า ถึงเวลาก้าวออกไปสู่โลกกว้าง เรื่องเล่า จุดเริ่มต้นของบทใหม่ ธนากร ชายหนุ่มวัย 34 ปี ที่เคยหลงทางในชีวิต และรู้สึกไม่มั่นคง แต่เมื่อรู้จักกับเลข 30 เขากลับพบแรงบันดาลใจ จะลุกขึ้นและเริ่มต้นใหม่ ในฝันของเขาเห็นดวงอาทิตย์ที่ขึ้นสาดแสงทองส่องทั่วท้องฟ้า เหมือนเป็นการแจ้งเตือนว่าชีวิตกำลังจะเปิดประตูบทใหม่ เลขท้ายบัตรประชาชนของเขาก็คือ 30 ซึ่งบ่งบอกถึงพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นใจ และเต็มไปด้วยความหวัง ลักษณะของผู้ที่มีเลข 30 มีความสดใหม่ และเต็มไปด้วยพลังชีวิต มีความกล้าในการเปลี่ยนแปลง และเริ่มต้นใหม่ จะผ่านจุดที่ยากลำบากมาก่อน และพร้อมลุกขึ้นเสมอ ชอบสร้างสิ่งใหม่ๆ และไม่กลัวความท้าทาย เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดความสร้างสรรค์ และการริเริ่ม เช่นนักธุรกิจนักออกแบบ หรือผู้ประกอบการ วิธีเสริมดวงเลข 30 มูให้พลังบวกไหลเวียน สถานที่มูที่ควรไป วัดที่มีบรรยากาศสดชื่น เช่นวัดพระแก้ว วัดลาดบพิตร ธรรมชาติที่มีแสงแดดอบอุ่น เช่น ทุ่งหญ้า ริมทะเล ของมูที่เหมาะ สวดมนต์บูชาพระอาทิตย์ เพื่อเสริมพลังและความสดใส พกเครื่องรางที่สื่อถึงพลังชีวิต เช่น ตุ้มปี่ หรือหินแสงตะวัน ฝึกการสมาธิและจดบันทึกความฝัน และเป้าหมายใหม่ สีมงคลที่ควรใช้ สีทอง ส้ม เหลืองสด เลขสุมงคล 136 ส่งเสริมการเริ่มต้น ความคิดสร้างสรรค์ และความเจริญรุ่งเรือง บทสรุปของเลข 30 นะคะ เลข 30 คือสัญญาณของการเปิดประตูบทใหม่ ด้วยพลังและความหวังที่เต็มเปี่ยม เมื่อคุณกล้าก้าวออกไป ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงอย่างงดงาม และสดใสกว่าเดิม คลิปหน้านะคะ คือคลิปของเลข 31 ถึง 35 นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องไปติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางในโลกแห่งดวงและตัวเลขกับมิลินนะคะ ถ้าคุณชอบแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าลึกลับตอนต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอพลังจักรวาลจงคุ้มครองพวกคุณ แล้วอย่าลืมกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์แล้วพบกันค่ะ